วันนี้เรามีเมนูที่แบบว่าทุกครัวเรือนทุกบ้านต้องกินกันใช่ไหมครับเชฟ
ครับผมแกงเขียวหวานครับ ข้าวไข่ข้นครับ
เนื้อสัตว์นี้เราใช้อะไรได้บ้างครับเชฟ
ใช้หมูใช้ไก่ใช้เนื้อแต่ถ้าเป็นเนื้อเราควรไปตุ๋นให้เนื้อมันเปื่อย
อ่า
แล้วเราทำน้ำไว้แล้วเอาเนื้อใส่ทีหลัง
กลิ้งไปทั่วกระทะไม่มีติดเลยนะฮะนี่
กลิ้งไปทั่วเลยไม่ติดเลยใช่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวพี่ไทย
ครัวพี่ไท ย
รายการที่จะมาแนะนำเทคนิคและเคล็ดลับการทำอาหารให้ทุกเมนูของคุณอร่อยและง่ายมากยิ่งขึ้นครับผมวันนี้เรามีเมนูที่แบบว่า ทุกครัวเรือนทุกบ้านต้องกินกันใช่ไหมครับเชฟ
ครับผม
แบบว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่บางบ้านกินกันเกือบทุกวันเลย
ใช่เป็นอาหารยอดฮิต
นั่นก็คือ เมนู
แกงเขียวหวานครับ
และวันนี้นะฮะเราไม่ได้มีเมนูเดียวใช่ไหมครับเชฟ
ถูกต้องครับ
เรามีเมนูที่สองนั่นก็คือ
ข้าวไข่ข้นครับ
คู่กับแกงเขียวหวานได้เลยนะครับวันนี้
แกงกินคู่ด้วยกันได้
ทั้ง 2เมนูกินคู่กันได้เลยนะฮะงั้นเราไปดูเมนูที่1กันก่อนเลยครับเมนูแกงเขียวหวาน
ถูกต้องครับ ครับผมไปเลย
และวันนี้นะครับผมเราจะมาเริ่มกันที่ทำเครื่องแกงก่อนใช่ไหมครับเชฟ
ถูกต้องครับหลักการก็คือเราจะเริ่มจากรากผักชีกับพริกสองพริกเลยนะครับ
อ่าฮะ พริกสองพริกเลย
ใช่ นะครับ น้องลีฟเอาพริกใส่มาได้เลยครับ กระเทียมกับหอม
มะกรูดนะครับผม
ทีนี้พอเริ่มมันบุบแตกๆแล้วใช่ไหมครับใส่ตะไคร้มาได้เลยครับ
ครับ
ตามด้วยข่าเลยครับ แล้วก็ ขมิ้น
ตำเครื่องกันสดๆเลยนะฮะ
เอาลูกผักชีลงมา เราตำไปนี่เราจะได้กลิ่นหอมนะ หอมมาก
อืม
พริกไทยป่นครับ ก็ยี่หร่า
ชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้ใฝ่ฝันหา ตำโหดเหมือนโกรธใครมา ใส่กะปิเลยไหมเชฟ
ได้เลยใส่กะปิลงมาเลยครับ
เราต้องตำให้ละเอียดขนาดไหนเชฟ
ก็
ละเอียดเลยเนาะ
ละเอียดเลยครับ
อันนี้มันใกล้ได้หรือยังครับเชฟ
ใกล้จะได้แล้วครับ
เชฟตำเก่งอันนี้ละเอียดละเอียด
ครับผมอันนี้แม่สอนมาดีครับเนี่ย
เนียนเนียน นี่นะฮะ เนียนละเอียดมากนะครับผม และเราก็ได้เครื่องแกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากที่โขลกอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับผม
ถูกต้องครับ <laughs> ครับผม
เราเริ่มจากขั้นตอนไหนกันดีครับเชฟ
เราจะเอาน้ำมันกับหัวกะทิส่วนหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็เอาเครื่องแกงลงมาเจียว เจียวก่อนเพื่อเรียกสีสันของเครื่องแกงให้ออกมา
และขาดไปไม่ได้นะครับวันนี้เรามีผู้ช่วยนะครับผมนี่
ครับ
น่ารักมากสวยมากครับเชฟนี่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะว่าหม้อมันอันนี้หม้อนะฮะอันนี้หม้อนะแบบมันน่ารักเกินคือมันแตกต่างจากหม้อปกติที่เราเคยเห็นกันน่ะ
น่ารักมากจริงๆสวย ครับผม ใช่ครับ
มันดูแบบมินิมอลมินิใจมากนะครั่บผมอันนี้เป็นหม้อเซรามิกนะครับผมจาก
ใช
KASSA HOME นะฮะซึ่งเขามีด้วยกัน3ไซส์ด้วยกันไซส์18นะฮะ
ของพาสต้าโฮม ใช่
20 แล้วก็24 นิ้วนะครับผมนี่อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดเลยเขา
24
นี่24เลยนะฮะฝากเชฟถือ
24 นะครับครับผม
นะครับตัวนี้ให้ดูนิดนึงนะฮะ เคลือบเซรามิกทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะฮะ
ครับผม
ทำอาหารก็ไม่ติดภาชนะนะครับผมรวมถึงเวลาทำความสะอาดด้วยนะฮะก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายตัวหูของเขาแล้วก็ตัว
ถูกต้อง ตัวฝา
ฝานะฮะก็จะมีตัวไม้บีชแบบนี้นะครับผมที่ป้องกันความร้อนนะฮะป้องกันความร้อนไม่ให้โดนมือของเราแล้วก็ตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นฝาปิดนะฝาปิดจะสังเกตว่าเขามีขอบนี่ตัวยางตัวนี้นะฮะเวลาปิดลงไปแล้วแนบสนิทกับตัวหม้อเลยนะฮะแนบสนิทกับตั่วหม้อแต่ไม่ต้องกลัวล้นนะเพราะว่าเขามีรูระบายความร้อนตรงนี้ให้ด้วยนะฮะที่กระจกนี่
ถูกต้อง ซีลยาง แนบสนิท ใช สวยมาก นะครับ
ปิดปุ๊บมินิมอลมินิใจขึ้นมาทีเดียวเชียวนะฮะวันนี้เราเลือกไซส์ใหญ่กันเลยเพราะว่าแกงเราน่าจะหม้อใหญ่นะฮะแต่เราไม่ได้มีแต่หม้อหูสองหูนะฮะเรามีหม้อด้ามด้วยนะครับผมเผื่อท่านใดนะฮะที่ถนัดเป็นหม้อด้ามแบบนี้เราก็มี3ไซส์ด้วยกัน18
ถูกต้อง นะฮะ หม้อดามด้วย ครับ
20 24 นิ้วนะครับผมนี่ตัวนี้เราก็เป็นเซรามิกทางด้านนอกและด้านในเหมือนกันแต่นี้จะเป็นตัวด้ามก็จะเป็นไม้บีชเช่นกันนะครับผม
ใช่ครับ ด้านในเหมือนกัน ใช่ไม่ว่ารุ่นไหนเราจะมีไม้บีดทุกรุ่นเลย
ใช่เข้ากันมากนะไม้บีชด้วยแล้วก็สีของตัวหม้อด้วยนะฮะโอเคเรามาเริ่มจากเมื่อกี้ทำอะไรนะใส่น้ำมันใช่ไหมเชฟ
นะครับ ใช่ เราใส่น้ำมันนะครับ
เชิญเชฟจุดเตาก่อนไหม
ได้ครับเดี๋ยวจุดเตาก่อนนะครับ เราจะใส่น้ำมันลงไป นะครับ
ไม่ต้องรอเดือดใช่ไหมเชฟ
ไม่ต้องรอเดือดแล้วเราก็ใช้
เราจะใส่กะทิเหรอเชฟ
หัวกะทิครับผม
เป็นหัวกะทิ
บางคนอาจจะใช้กะทิกล่องก็ได้นะครับแต่ว่าเชฟขอใช้เป็นกะทิสด มันจะอร่อยกว่า
เอาเราก็ใส่อันนี้ลงไปอ๋อเราใส่ไปก่อนคลุกคลิกผัดผัดผัดอะไรอย่างน่
ใช ครับใส่คลุกคลิก
ี้ อ๋อสีสวยมากแค่เริ่มผัดก็สีสวยแล้วนะ แล้วถ้าสังเกตนะฮะตอนเชฟคนก็คือแบบส่วนผสมก็คือโฟลว์มากไม่มีติดเลย
พอเรา ถูกครับไม่มีติดเลยนะครับ
นะฮะ เราผัดเครื่องแกงไปก่อนให้เข้ากันให้หอมใช่ไหมฮะแล้วก็จะตามด้วยเนื้อหมู
ใช่ครับ ใช่ตามด้วยเนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์นี่เราใช้อะไรได้บ้างครับเชฟ
ใช้หมูใช้ไก่ใช้เนื้อนะครับแต่หมูถ้าสมมุติไม่เหนียวมากเราก็ไม่ต้องไปตุ๋น
อืม อือหือ
นะครับเราแกงได้เลยแต่ถ้าเป็นเนื้อถ้าเราเอามาแกงเขียวหวานอย่างนี้เราควรไปตุ๋นให้เนื้อมันเปื่อย
อ่า
แล้วเราทำน้ำไว้แล้วเอาเนื้อใส่ทีหลัง
อย่างของหมูอย่างนี้เชฟเลือกส่วนไหนมาทำครับวันนี้
อันนี้ใช้สันนอกนะครับ
อืม
จะเห็นว่าเริ่มสุก เริ่มสุกแล้วสุกไวมากพอได้ที่แล้วนะครับเราจะใส่น้ำหา แต่เดี๋ยวเรารอเดือดอีกรอบหนึ่ง
ต้องคนตลอดไหมเชฟหรือปิดฝาได้
ไม่ต้องคนแล้วครับทีนี้ก็พอเราใส่ไปครึ่งหนึ่งแล้วทีนี้เราจะเริ่มปรุงรสแล้วนะครับ
อ่า
ปรุงรสพอเริ่มเดือดเนี่ยเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เรารอให้มันเดือดแต่ระหว่างรอนี้เราขอปิดฝาก่อนนะครับผม
นี่ สีสันสวยงาม
ทีนี้ สวยงามมาก
เขียว
นะครับทีนี้เราจะใส่ มะเขือเปราะลงมาเลยครับ
โอเคฮะ
ใส่ลงมาเลย เวลาเราใส่ลงไปแล้วนะครับให้คนให้มะเขือที่เราใส่ลงไปเนี่ยให้มันความร้อนมันทั่วถึง
อ่า
นะครับถ้าเราไม่คนตอนนี้มะเขือนี่จากสีเขียวเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำหมดเลย
ครับ
คือเหมือนกับมันช้ำอ่ะมันไม่โดนความร้อนอ่ะนะครับอันนี้คือเทคนิคเลยนะครับทีนี้เดือดแล้วใช่ไหม
ครับผม
ให้น้องลิฟใส่ มะเขือ
หมดนี่เลยป่ะฮะ
ใช่ครับมะเขือพวงลงมาเลย ทีนี้พอเราเห็นว่าแบบนี้ใช่ไหมครับน้ำแกงมันขลุกขลิกอยู่เราจะเติมหัวกะทิลงไป
ครับผม ครับผม
นะครับ อันนี้พอเราใส่หัวกะทิลงไปแล้วใช่ไหมครับให้เดือดอีกรอบหนึ่ง
อืม
นะครับให้เดือดอีกรอบหนึ่ง สีสันสวยงามนะครับทีนี้ใส่พริกแดงมาเลยครับ
พริกแดงเลยนะฮะ
พริกชี้ฟ้าแดงครับใส่มาเลยใส่ใบมะกรูดลงมา แล้วก็ตามด้วยโหระพา แปลกใจไหมว่าทำไมไม่ชิม
ไม่แปลกใจฮะไม่แปลกใจฮะ
เพราะว่าเราใส่ตามสูตร
<laughs> เอาแปลกใจก็ได้แปลกใจก็ได้อ๋อ
เราใส่ตามสูตรนะครับเนี่ยใส่เรียบร้อยแล้วเราปิดแก๊สแล้วนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ โอเค
อร่อยแน่นอน
และนี่เราก็ได้แล้วนะครับผมเมนูที่1ของเรานะฮะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วบนเตานะครับแกงเขียวหวานเมนูแรกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราไม่ได้มีอันเดียวไม่ได้มีเมนูเดียวนะครับไปเมนูที่2ของเรากันต่อเลยจ้า
ใช่
และมาถึงเมนูที่2ของเรากันแล้วครับผมนั่นก็คือเมนู
ข้าวไข่ข้นกุ้ง
ข้าวไข่ข้นกุ้งนั่นเองนะครับผมนี่วัตถุดิบของเราก็มารออยู่ตรงนี้แล้วและเราจะขาดไม่ได้นะครับกับผู้ช่วยในเมนูนี้ของเรานะครับผมกับกระทะจากคาซ่านั่นเองครับเชฟสังเกตนะครับผมนี่กระทะของเราก็จะคล้ายๆกับหม้อในเมนูแรกนั่นก็คือเคลือบเซรามิกมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะทางด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับผมนี่
ใช่ครับ อือฮึ ถูกต้อง ใช่ ด้านหลังด้วย นะครับ
รอบด้านเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเราเคลือบด้านในเนี่ยเวลาเราปรุงอาหารแล้วเนี่ยอาหารก็จะไม่ติดกระทะด้วยนะครับผมและด้านนอกนะฮะถ้าเกิดว่ามีคราบสกปรกอะไรนะฮะหรือว่าต้องการวางเนี่ยก็สามารถเครื่องครัวของเราได้ใช่สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะฮะ
ถูกต้อง เช็ดง่ายด้วย อือฮึ
เรามีมาให้เลือกด้วยกันหลากหลายขนาดแล้วก็หลากหลายแบบฮะอันนี้เป็นแบบก้นลึกนะ
ครับผม ก้นลึก
เป็นกระทะก้นลึกให้เชฟช่วยถือก้นลึกไว้ก่อนนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นแบบก้นตื้นนะครับผมวันนี้
อ่า อันนี้ ใช่ อ่าฮะ
แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะในการปรุงอาหารนะครับผมแต่ยังไม่หมดนะฮะเขามีเพื่อนมาด้วยนั่นคือกระทะแบบย่างนั่นเองครับเป็นกระทะย่างนะฮะนี่ใช้ในการกริล
ถูกต้องใช่ครับ แบบย่าง นะครับแล้วจะเห็นนะครับว่ามันมีลาย เวลาเราย่างเนื้อย่างหมูมันจะเป็นลายเหมือนที่เรากินตามร้านอาหารทั่วไปเลย
สวยงามอันนี้ก็จะเป็นกระทะย่างฮะโอเคงั้นให้อันนี้กับเชฟไว้นะครับเพราะว่าเราจะใช้เป็นกระทะก้นตื้นใบนี้นะครับผม
นะครับ ได้เลย ใบนี้ ใช่ครับ
โอเคเราปรุงรสที่อะไรดีครับผม
ครับผมเราจะใส่น้ำมันหอย
น้ำมันหอยกันก่อนนะฮะ
ครับผมแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับผมพริกไทยครึ่งหนึ่ง
ครับปรุงรส ไทยครึ่งหนึ่งนะฮะ
นะครับ แล้วก็นมก็ครึ่งหนึ่ง
อันนี้ก็ตีเลยนะ
ใช่ครับตีได้เลย ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ
แล้วต้นหอมละเชฟ
ต้นหอมเดี๋ยวไว้โรยเวลาเราทำเสร็จแล้ว
อ๋อโอเค
เราเห็นไหมเราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะครับเราใส่พอให้มันเราจะเอากุ้งมาคั่ว
อ่าฮะ
ให้พอกริลแล้วก็สุกแล้วเราจะพักไว้
กลิ้งไปทั่วกระทะไม่มีติดเลยนะฮะนี่
กลิ้งไปทั่วเลยไม่ติดเลยใช่ นะครับ พอกุ้งเริ่มสุกนี่เราไม่เอาจนสุกมากนะครับสุกจนแห้งอะไรอย่างนี้นะครับโอเค
ครับผม
ได้แล้วนะครับเราจะเอากุ้งเทลงไป อันนี้หลังจากที่เรากุ้งสุกแล้วนะครับเราเอากุ้งที่สุกแล้วใส่ไปในไข่นะครับทีนี้เราจะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย
ครับผม
รอ ช่วงนี้เราจะไม่เปิดไฟแรงนะครับเราจะเปิดไฟกลางๆนะค่อนข้างไปถึงเบานะครับถ้าเราเปิดไฟแรงการทำไข่ข้นกุ้งเนี่ย
อือฮึ อืม ก็กลายเป็นไข่เจียว
ถูกครับผมก็จะกลายเป็นไข่เจียวแน่นอนนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันเนี่ยไปผสมกับเนื้อของไข่
อ่า
ที่เราจะทำไข่ข้นนิดหน่อยนะครับน้องลีฟใส่มาได้เลย
ต้องตะล่อมตะล่อมอยู่ตลอดอย่างนี้ไหมครับเชฟ
ตะล่อมตะล่อมอยู่ตลอดครับ ให้มันพอเริ่มเซ็ตตัว
แต่ว่าก็เริ่มขอบแล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเริ่มสุกแล้ว
ใช่ครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วกับเมนูที่2ของเรานะครับผมกับเมนู
ข้าวไข่ข้นกุ้งครับ
ข้าวไข่ข้นกุ้งนะฮะซึ่งจริงๆแล้วท็อปปิ้งเนี่ยนอกจากเป็นกุ้งแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้อีกด้วยนะฮะ
อาจจะเป็นแฮมก็ได้อาจจะเป็นอย่างอื่นเป็นหมูสับหรืออะไรก็ได้นะครับ
ใส่ชีสก็ได้นะฮะใส่ชีสก็ได้
ได้
นะครับผมนี่แหละวันนี้เราก็มี2เมนูด้วยกันนะครับเมนูแรกที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือแกงเขียวหวานนะฮะแล้วก็นี่มาทานคู่กับตัวนี้ได้เลยนะฮะข้าวไข่ข้นกุ้งนะครับผม
นะครับ ใช่ครับ ครับผม
นี่นะฮะน่ากินมากๆเลยสำหรับเมนูของเราในวันนี้เขาเรียกว่าเมนูแบบธรรมดาธรรมดาที่แสนพิเศษนะครับผมนี่สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบตัวนี้ก็ทำตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่ะ ถูกต้อง
ปรับตัว ท็อปปิ้งได้ตามใจชอบเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเมนูตามใจคนทำอย่างแท้จริงเลยทีเดียวครับผมและเราจะพลาดไปไม่ได้นะฮะต้องขอขอบคุณผู้ช่วยที่แสนดีของเรานะฮะ
ใช่ครับ
KASSA HOME นะครับผมทั้งหม้อและกระทะเคลือบเซรามิกนะฮะรุ่นนี้เลยนะครับผมที่มีไม้บีชนะฮะนี่เป็นที่จับแล้วก็ที่หูตรงนี้ด้วยแล้วก็มีฝาแก้วแบบนี้นะครับผมสามารถไปช้อปปิ้งกันได้ที่
ครับผม ใช่
ร้านไทวัสดุและ BNB Home ทุกสาขาทั่วประเทศนะฮะ หรือว่าจะเข้าไปที่ www.thaiwatsadu.com bnbhome.com ก็สามารถช้อปปิ้งตัวนี้ได้เช่นกันจ้า
ครับผม
และวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟมาก ๆ เลยนะครับ
ครับผม
ที่มาทำเมนูอร่อย ๆ ให้เรากินกันอีกแล้วนะฮะและอย่าลืมคุณผู้ชมทางบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับ
แล้วก็คอมเมนต์เมนูที่อยากกินอยากชมอยากดูนะฮะมาให้เราเดี๋ยวจะส่งมาให้เชฟเขาจัดการเตรียมมาให้อย่างเรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับเมนูของเราบ๊ายบาย
ใช่ ครับผม บ๊ายบายครับอืม
อย่าให้เลอะนะฮะอย่าให้เลอะนะฮะ
อืม
เมนูแรกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้มีอันเดียว ไม่ได้มีเมนูเดียวนะครับ
ใช่
ไปเมนูที่ 2 ของเรากันต่อเลยจ้า
เมนูอะไรเอ่ย เอาใหม่
เขาตัดจบแล้วค่ะ
โอเคโอเคจบแล้วก็จบ